สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อ วันนี้ขอคุยกับพี่แมวนะครับพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรเลขาสปชนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนุด้วยความยินดีครับพี่แมวเสแมวครับเชิญครับ
พี่แมวครับสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา
ครับ
มันจะเลยเถิดไปถึงสงครามเลยหรือเปล่าอะครับ
ตรงนี้นะครับมันมีสอง เหตุปัจจัยที่เราจะต้อง ติดตาม และวิเคราะห์สังเคราะห์ คือหมายความว่าเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องดูทั้งสองระดับนะครับระดับแรกคือระดับยุทธศาสตร์ ระดับที่สองคือยุทธวิธี อันนี้พูดถึงระดับยุทธวิธีก่อนที่มันเกิดเหตุการณ์ปะทะเนี่ย นะยิงกัน10
ครับ
กว่านาทีแล้วมีกำลังพลกัมพูชาเสียชีวิตถือว่าเป็นระดับยุทธวิธี แต่ปัญหาก็ต้องเจาะลึกไปว่าเอ๊ะระดับยุทธวิธีที่เกิดการปะทะเนี่ย มันมีแรงจูงใจมาจากอะไร จากหมายความว่าตรงเนี้ยพื้นที่ช่องบก เป็นพื้นที่ที่เป็นแล้วว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของต่างฝ่ายต่างวางกำลังแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันห้ามมาล้ำเขตเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ ปัญหาเกิดว่าไอ้ทหารที่เผชิญหน้ากันอยู่เนี่ยเผชิญกันมานานและหงุดหงิดหรือเปล่า แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ค่อนข้างมีพื้นที่ประวัติศาสตร์นะเป็นพื้นที่สู้รบกับประวัติศาสตร์เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างสามประเทศเลยนะไทยกัมพูชาลาวและขณะเดียวกันเนี่ยเป็นพื้นที่ทางอีสานใต้เราซึ่งมีประวัติเกี่ยวข้องกับกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาพระวิหารไม่ว่าจะปราสาทตาเมืองธมอ้าวมาช่องบกอีกแล้ว มันก็เป็นทำให้มีพื้นที่เชิงที่ว่ายังต่อล้อต่อเถียงกันหาการปักปันเขตแดนไม่ได้และจะต้องไปเจรจากันในอนาคตอันใกล้เนี้ยนะครับแต่ตรงเนี้ยไอ้หน่วยทหารที่เผชิญหน้ากันเนี่ยเราก็มาดูว่ามันเผชิญหน้ากันแล้วมันหงุดหงิดใส่กันแล้วถึงเป็นเหตุหรือไม่แต่เอาละเมื่อมันเกิดเหตุมันมีข้อสังเกตที่ดีอย่างว่าเกิดเหตุเพียง10
อืม
นาทีเนี่ยก็สามารถระงับยับยั้งโดยผู้บังคับหน่วยทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยหารือกันและยุติกันได้แล้วก็ถอยไปแล้วระดับผู้บัญชาการทหารบกทั้งสองประเทศก็มาหารือกันจนได้ข้อยุติชัดเจนว่าเอ้ย
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกัน3เรื่องเรื่องแรกเป็นการแก้ปัญหาผ่านคณะกรรมการ JBC เป็นคณะกรรมการระดับใหญ่เขต
อืม
เรื่องเขตแดนร่วมเลยระดับรัฐมนตรีต่างประเทศเลย แล้วก็แน่นอนอาจจะเป็นโมเดลที่มาแก้ไขการคุยเรื่องเขตแดนเรื่องที่2เฮ้ย ไอ้ที่เรามาขึงอยู่ตรงเนี้ยช่วยถอยไปตรงจุดที่เหมาะสมหน่อยนะไม่ต้องมาเผชิญหน้ากัน แบบห่างๆตรงนี้ก็บรรเทาไปได้อันเรื่องที่3ก็ยึดมั่นว่าเฮ้ยอดทนอดกลั้นกันนะเว้ย อย่ามาปะทะกันอีกรักษาความสัมพันธ์อันดีอันนี้เป็นข้อตกลงระหว่างผบ.ทบ.ที่เจอกันแต่มันน่าแปลกใจไงพอตกลงกันเสร็จเป็นข่าวปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมาคือวันนี้อ้าว ฝ่ายกัมพูชาแทนที่จะมี3ข้อตามที่คุยดันโผล่ข้อที่4มา
คือ
โดยท่านฮุนเซนบอกว่าเอ้ยไม่ได้ฝ่ายกัมพูชาจะไม่มีคำว่ายอมถอยจะไม่มีการวางอาวุธในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ความขัดแย้งที่มีมูลเหตุมาจากตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2543 คือ MOU 43 นั่นแหละอ้าว ทุกคนก็เลยเฮ้ย แล้วไอ้3ข้อนั่นกันแล้วบอกถอยไปถึงจุดที่เหมาะสมมันจะถอยกันหรือเปล่าเนี่ย แต่นะตอนเนี้ยที่เราพูดคุยกันก็ยังถอยและหยุดนิ่งเผชิญหน้ากันอยู่แต่ไอ้ข้อ4เนี่ยมันไปสร้างความล่อแหลมไง
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเกิดมีเหตุการณ์ขึ้นมาอีกหรือไม่ตรงเนี้ยเป็นข้อสังเกตทางระดับยุทธวิธีที่พี่บอกแต่พอระดับยุทธศาสตร์ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเอ๊ะทางยุทธวิธีมันเกิดเพราะไอ้ทหารสองฝ่ายเผชิญหน้ากันมือหงิดใส่กัน หรือจริงๆมันมีระดับยุทธศาสตร์กำกับการแสดงว่าเฮ้ยให้มาเกิดเหตุตรงนี้
ฮะ มีผู้กำกับอีกแล้วเหรอฮะ
ผู้กำกับอีกแล้ว
เขาทำไมเขาต้องการอะไรฮะ
แต่ระดับยุทธศาสตร์เนี่ยนะมันจะมีเหตุปัจจัยที่พี่บอกนะที่เราต้องมาพิจารณาตัวคือมหาอำนาจ การเมืองภายในประเทศกัมพูชา การเมืองภายในของตัวประเทศไทยนี่แหละ นะเฮ้ยมันเข้าไปเกี่ยวพันและส่งสัญญาณตรงนี้ไหม เพราะกรณีมหาอำนาจเนี่ยเราประมาทไม่ได้นะ ถ้าเทียบเคียงเหมือนประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมาเนี่ยสู้รบกันระหว่างรัฐบาลทหารกับกองกำลังชาติพันธุ์แต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นสงครามตัวแทนนะเพราะข้างหลังชาติพันธุ์คืออเมริกันหรือฝ่ายตะวันตก หลังรัฐบาลทหารคือจีนแต่เอาสองพวกเนี่ยมารบกันแต่จริงๆไอ้คนกำกับการแสดงคนให้เกิดปัญหานั่นคือมหาอำนาจ อันนี้ก็เหมือนกันเราประมาทไม่ได้เพราะอะไรเพราะกัมพูชาเนี่ยชัดเจนเมียนมาลาวเนี่ยขึ้นตรงๆกับจีนเลยจริงไหม
อือฮึ
ไอ้ไทยเนี่ยเขาเรียกว่าครึ่งๆกลางๆ
จริง
แล้วปรากฏว่าไทยเนี่ยพอไปร่วมกับอินโดแปซิฟิกซึ่งเป็นซีกตะวันตก ซึ่งพื้นที่ทางซีกอินโดแปซิฟิกก็คือพื้นที่ตรงกัมพูชาเป็นทางทะเลออกไปทางแปซิฟิก อ้าว พอตรงนี้แล้วไทยไปบอกอยู่กับซีกตะวันตก จีนก็สะดุ้งดิเพราะว่าตรงนี้เอาเดี๋ยวตะวันตกลุกมา ใช่ไหมเขาก็ต้องใช้กัมพูชาเนี่ยเป็นพื้นที่กองหน้ายันอยู่ ฉะนั้นไม่นานมาเนี้ย จีนก็มีการฝึกร่วมกัมพูชานะใช้กำลังพลเป็นหมื่นนะ แล้วฝึกร่วมเสร็จเนี่ยตอนกลับเนี่ยทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์บางส่วนไว้ให้กัมพูชานะ ไม่ได้เอากลับไปด้วยนะ
เฮ้ย
แล้วจีนก็มองว่าอะไรเพราะอะไรสีหนุวิวเนี่ยท่าเรือสีหนุวิวเนี่ยเขามีโอกาสใช้เป็นท่ามาเป็นท่าเรือของจีนได้
เฮ้ย
เกาะกงเขามีโอกาสใช้มาเป็นสนามบินเขาได้ เพื่อมาตั้งอาวุธสำหรับป้องกันป้องปรามฝ่ายตะวันตกที่จะมาลุกรานเห็นไหม เหมือนเมียนมาเนี่ยทำไมจีนเขาต้องเอาไว้เพราะว่าเขาจะได้มีทางออกทางอ่าวเบงกอลมามหาสมุทรอินเดียไง จากคุนหมิงผ่านรัฐฉานมารัฐยะไข่มาออกทางทะเลนั้นจีนเขาต้องการคุมทั้งสองปีกไว้ ตอนนี้พอไอ้พี่ไทยเนี่ยอ้าว ดันมามีปัญหากับเขาทำไมเรามองถึงว่าเราไม่ล่าลื่นกับเขาเห็นชัดๆเลยไงก็ตอนที่ประธานาธิบดีจีนเนี่ยมาเยือนในภูมิภาคเนี่ยที่ไปที่มาเลเซียไปมาเลเซียไปกัมพูชาไปเวียดนามแต่ไม่มาไทย เขาก็มองว่าเอ้ยและไอ้ชนกลุ่มน้อยที่มีปัญหากันในเมียนมาเนี่ย ชนกลุ่มน้อยเนี่ยอ้าวทางจีนก็มองว่าชนกลุ่มน้อยเนี่ยมีอาวุธยุทโธปกรณ์เฮ้ยมีมาจากไหน ก็บอกว่าเฮ้ยมันมาจากฝ่ายตะวันตกอ้าวมาตะวันตกเฮ้ยแล้วมาได้ไงเฮ้ยผ่านประเทศไทยนี่หว่า
โอ
แต่จีนหนุนรัฐบาลทหารเขาก็ไม่วางใจประเทศไทยไง
้
เขาก็ต้องการจะจัดการเฮ้ยไอ้ไทยเนี่ยต้องมาเป็นแนวร่วมเขาเพื่อจะได้ขึงเผชิญหน้ากับอินโดแปซิฟิกแต่ไอ้ไทยเนี่ยดันกระโจนไปอยู่กับอินโดแปซิฟิก เห็นไหมฉะนั้นเราถึงบอกว่าในระดับยุทธศาสตร์ประมาทไม่ได้ในเรื่องมหาอำนาจ ที่อยู่อาจจะอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำสองกลับมาเรื่องปัญหาการเมืองของกัมพูชาเองอีกสักปีกว่าก็จะมีการเลือกตั้งภายในประเทศ คือคุณลักษณะของคนกัมพูชาเนี่ยแม้กระทั่งผู้นำเนี่ยเป็นพวกแบบว่าเขาเรียกว่ารักชาติชาตินิยมอ่ะ ฉะนั้นผู้นำเนี่ยเขาจะเอาแต้มไว้ พอมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนเคยปลุกให้ประชาชนเนี่ยประชาชนก็จะชอบเฮ้ย ต้องใช้บริการผู้นำคนนี้ฮุนมาเน็ตฮุนเซนต้องใช้อย่างนี้ ถึงจะแข็งแรงถึงจะต่อสู้ได้เขาก็ได้แต้ม ฉะนั้นเขาก็จะแสวงหาจากนโยบายการเมืองภายในของเขาปัญหาการเมืองแล้วก็สามตรงนี้มันน่าคิดทั้งลบทั้งบวกเฮ้ยการเมืองภายในประเทศไทยหรือเปล่า
อืม
เพราะผู้นำจิตวิญญาณของไทยเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับ ว่าอ๋อไม่ว่าจะเมียนมาเอาไม่ว่าจะกัมพูชาเฮ้ยแล้วเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ หรือเหตุตัวนี้มันเกิดมาเพื่อไปเบี่ยงเบนประเด็นทางการเมืองภายในประเทศ ที่กำลังถูกรุมเร้าแย่หมดเศรษฐกิจก็แย่ ไอ้ความมั่นคงก็แย่ไอ้ต่างประเทศก็แย่เฮ้ยงั้นประเด็นยาเสพติดเอาเรื่องมาแก้ทางสังคมใหม่ เพื่อให้ลืมไอ้เรื่องประเด็นอื่น คดีที่จะโดนอีก มันก็เป็นเกิดการเบี่ยงเบนประเด็นได้แต่การเบี่ยงเบนประเด็นโดยอาศัยเพื่อนบ้านกัน ก็ได้
พี่แมวกำลังจะบอกว่า ผู้กำกับของเมืองไทยเนี่ย ต้องการที่จะให้ต่อสู้กับทหารพม่าเพื่อเบี่ยงประเด็นกรณีของบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวเรื่องที่จะต้องขึ้นศาลในวันที่13มิถุนายน อะไรประมาณนี้เหรอครับ
คือตัวผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยมีความสนิทสนมดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะมองในแง่ลบได้ และขณะเดียวกันเนี่ยพอมีเงื่อนไขเหมือนกับมีการปะทะกันแบบเนี้ย ทางภาษาทหารก็บอกเฮ้ยอย่าเปลี่ยนม้ากลางศึกนะอย่ามาเปลี่ยนผู้นำนะ ยกตัวอย่างเทียบเคียงอ่ะเหมือนกรณียูเครนกับรัสเซียที่จริงยูเครนต้องมีการเลือกตั้งใหม่ไปแล้วนะ แต่ที่ไม่มีการเลือกเนี่ยเพราะต้องใช้นายก คนเดิมอยู่ไงต้องใช้ประธานาธิบดีคนเดิมอยู่ เลยไม่เกิดการเลือกตั้ง
อืม
อันนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้ผู้นำมีความสัมพันธ์ดีกับกัมพูชาต้องใช้บริการทางปีกนี้ไว้ก่อนสิจะได้ไม่เป็นเหตุ มันก็มองในแง่การเมืองภายในของเราก็ได้แต่มองในแง่เชิงลบนะไม่ได้เชิงบวกสิ่งเหล่านี้เราต้องมองทั้งระดับยุทธศาสตร์และยุทธวิธีใช่ครับนุครับ
พี่แมวกำลังจะบอกว่านี่เป็นเกมในการยื้อตำแหน่งนายกให้อยู่ยาวๆนานๆ จริงเหรอฮะ
มันเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ไม่ละเว้น ต้องมองหมดเพราะมันมีหลาย scenario ที่พี่บอกนะแต่พี่กำลังบอกว่ามันมีหลายฉากทัศน์นะ ฉะนั้นเวลาดูเนี่ยต้องไปดูเพราะอยู่ดีเอ๊ะทำไมตรงนั้นเนี่ยอยู่ดีเนี่ย
อืม
เพราะมันไม่เกิดเหตุน่าจะปะทะนี่ครั้งแรกมันเคยลุกเข้ามาทีอ้าวไม่เห็นต้องยิงกันเลยฐานไทยบอกเฮ้ยล้ำมาถอยไปถอยไปเขาก็ถอย แต่พอครั้งที่สองลุกมาเนี่ยเฮ้ยถอยถอยไม่ลำยิงสวนเลย ถึงยิงกัน
อืม
ปะทะกันแค่10 กว่านาทีนะ แล้วก็หยุดก็เท่านั้นเองใช่ครับ
เมื่อกี้พี่แมวเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องประเทศจีนแสดงว่าตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
อ้าวจะไปรักเราได้ยังไงพอเราไปอยู่กับอินโดแปซิฟิกอ่ะเขาก็บอกอยู่ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เขาก็โดนฝ่ายตะวันตกเล่นเขาอ่วมอยู่สหรัฐเล่นเขาอ่วมอยู่
แสดงว่าการเข้าเป็นสมาชิกอินโดแปซิฟิกเนี่ยเป็นการผิดพลาดของรัฐบาล
ใช่ เพราะไม่มันก่อนรัฐบาลนี้นะแล้วมันเลยทำให้งงไงเราเหมือนจะมีจีนเพราะว่าจริงๆเราเกื้อกูลจีนนะที่ปล่อยอุยกูร์ไปให้จีนเห็นไหม อ้าวแล้วเราช่วยจัดการจีนเทาให้จีนนะ ในเรื่องปัญหาเรื่องไอ้สแกมเมอร์กับไอ้คอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเห็นไหม
ครับ
แต่ปรากฏว่าอ้าว พอเราจัดการช่วยให้จีนแต่เราโดนอเมริกาเล่นเลยที่ปล่อยอุยกูร์ กลายไปถูกระงับวีซ่าไม่ให้การช่วยเหลือยุ่งไปหมดเลยอ้าว แล้วขณะเดียวกันไอ้จีนน่าจะเอื้ออาทรเราอ้าวที่ไหนได้พอประธานาธิบดีมาเยือนภูมิภาคนี้ ไปมาเลเซีย ไปกัมพูชาไปเวียดนามแต่ไม่แวะไทยอ้าว ถ้าท่าทีแบบนี้ก็แสดงว่า ไม่เกื้อกูลกับไทยสิใช่ไหม
พอพี่แมวพูดแบบนี้มันเหมือนกับตอนนี้เรากลายเป็นลูกชังเลยอเมริกาก็ไม่รักเราทรัมป์ก็ไม่ยอมนัดหมายจีนก็ไม่แวะมาหาคือตอนนี้เนี่ยเราเหมือนแบบ ใครๆก็ไม่รักประเทศไทยอะฮะ
นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความล่อแหลมไงแล้วพอการเมืองเราอ่อนแอมือไม่ถึงแบบเนี้ยกัมพูชาก็ใช้จังหวะนี้มาแสดงความเป็นพระเอกเลยไง
มันเป็นอย่าง
เห็นไหมพอเกิดเหตุปั๊บเขามีการสั่งเคลื่อนย้ายกำลังมาเลย แล้วเคลื่อนย้ายกำลังเนี่ยถ้าไปดูเถอะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เคลื่อนย้ายมาอาวุธจีนทั้งนั้นปืนใหญ่หลายลำกล้องเนี่ยของจีนทั้งนั้น แล้วมันเขาเหมือนเขาแสดงเห็นว่าเฮ้ยเหมือนที่เขาโผล่ข้อ4มา เขาพร้อมที่จะไม่ถอยพร้อมที่จะถืออาวุธในพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง และเขาก็มีความเชื่อมั่นไงว่าอาวุธยุทโธปกรณ์กระสุนเขาเนี่ยมีไม่อั้น เพราะเขามีพี่ใหญ่อยู่ข้างหลังนะ แต่ของไทยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราก็มีไม่อั้นนะเพราะเรามีพี่ใหญ่ภาคตะวันตกอยู่ เวลาเกิดเหตุภัยคุกคามชายแดนเนี่ยเราตรึงไว้เพียงแค่7วันให้ได้พอละ จากนั้นไปเนี่ยเราจะได้อาวุธยุทโธปกรณ์จากมหาอำนาจของฝ่ายตะวันตกมาสนับสนุน
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
ถ้าวันนี้เรามาอยู่ในจุดที่ใครๆก็ไม่รักอะฮะประเทศจีนไม่รักอเมริกาก็ไม่ love อย่างนี้เราต้องทำยังไงคะต้องเปลี่ยนตัวนายกหรือต้องเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหรือเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศเอาอะฮะ
เรื่องนโยบายต่างประเทศสำคัญมากและตัวบุคลากรที่เกี่ยวข้องที่นุว่านะใช่ทั้งหมดเพราะปัจจุบันเนี้ยไทยมันมาถึงจุดที่ต่างประเทศก็มองออกไง เราทำไมเขามองออกว่าให้รัฐบาลเนี่ยมันไปต่อไม่ได้จีนเขาถึงไม่ได้ให้ความสนใจที่เข้ามาไง สหรัฐเองเห็นไหมเรื่องภาษีเนี่ยเขาก็รุกไปหมดแต่เขาไม่คุยกับไทยอ่ะ มันก็เป็นคำตอบนะถ้าเรามองจากปัจจัยภายนอกแสดงเขาบอกเฮ้ยไม่ต้องไปคุยก่อนรัฐบาลเนี้ยเดี๋ยวมันไปแล้ว
เอาไว้รอคุยรัฐบาลหน้าเอา
ใช่ไม่ต้องไปคุยหรอกกับรัฐบาลเนี้ยฉะนั้นไทยเนี่ยเราก็ต้องอาศัยจังหวะนี้ล่ะ ก็ต้องมาสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองให้เข้มแข็งนะครับคือทางกองทัพเนี่ยก็ต้องพัฒนาขีดความสามารถให้มีทหารอาชีพอาวุธยุทโธปกรณ์มีโดรนมีวัตถุ หมายความว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการตรวจการอะไรต่างๆเพราะว่าเราไม่สามารถไปเผชิญเหตุได้เช่นบอกจะไปปราบ ยาเสพติดไม่เดี๋ยวจะไปจัดการวะข้ามประเทศไปเลยผู้นำจิตวิทยาประกาศวันรุ่งขึ้นเมียนมาส่งเครื่องบินรบมาเลย แต่เรายังส่ง F-16 ไปสกัดกั้นนั่นก็แสดงว่า ภูมิคุ้มกันมาตรการของเรายังใช้ได้ แสดงว่ากองทัพก็ยังแข็งแรงอยู่พอทางนั้นส่งเครื่องบินมาปั๊บเราสกัดยับยั้งก็แสดงว่ายังแข็งแรงอยู่แบบเนี้ยเราจำเป็นต้องอาศัยภูมิคุ้มกันตัวเราเองเอาละเราจัดการยาเสพติดผู้ผลิตมันอยู่นอกประเทศจัดการไม่ได้แต่เราสร้างความเข้มแข็งเราได้ไงอุดชายแดน seal border แต่ seal border ยุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ไปวางคนวางกำลังกันเต็มไปหมด มันต้องใช้เทคโนโลยีในการตรวจการใช้โดรนในการตรวจการเช้าสายบ่ายค่ำกลางคืนได้หมดมีโดรนสำหรับการทำลายล้างไอ้ชุดที่มันเกิดขนยาเสพติดมาแล้วขนยาเสพติดปัจจุบันเนี่ยเราก็เชื่อว่าในอนาคตไอ้พวก ค้ายาเสพติดเนี่ยมันก็จะใช้โดรนในการขนแล้วนะ มันก็จะไม่ใช้คนมาแบกเป้ละ
อืม
เหมือนกันฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องพัฒนาการสิ่งเหล่านี้จริงไหมเรา seal border เราได้สร้างชุมชนเข้มแข็งไอ้ยาเสพติดก็มาไม่ได้แสวงความร่วมมือกับอาเซียนกับมิตรประเทศ แสวงความร่วมมือยังไงอ้าวก็ต้องบอกมาเลเซียบอกสิงคโปร์บอก อินโดนีเซียบอก ฟิลิปปินส์อะไรต่างๆเฮ้ย ยาเสพติดไม่งั้นถ้าผมเอาไว้อยู่มันผ่านไทยแล้วไปคุณนะ แล้วตอนนี้ มันก็ไปมาเลเซียมีปัญหาพอสมควรแล้วยาเสพติดแล้วก็ลามไปถึงอินโดนีเซียแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมีนโยบายที่ชัดเจนมีฝีไม้ลายมือมีศาสตร์และศิลป์ที่จะไปดิวแสวงความร่วมมือกับอาเซียนเพราะว่าตรงเนี้ยเมื่อกับมหาอำนาจไม่ได้เราต้องมาผนึกกำลังกับอาเซียนให้แข็งแรงไง เพื่อใช้เป็นบทต่อรองและอยู่ร่วมกันได้ใช่ครับผมครับ
ครับ บทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยคือคุณภูมิธรรมเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อใจได้ไหมครับถ้าเกิดกรณีที่เราเนี่ยมีปัญหากับ ทางกัมพูชาและอาจจะต้องถึงขั้นสู้รบกันนะครับ
ตรงเนี้ยเพราะในหลักปฏิบัติการมาหลักนิยมทางทหารเราเนี่ยเราใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ทางตะวันตกของสหรัฐนะแม้กระทั่งคู่มือการฝึกต่างๆนะการจงการจัดเราใช้จากอเมริกาหมด นะครับฉะนั้นพอเกิดเผชิญเหตุเนี่ยการปฏิบัติการเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเบาใจหรือมั่นใจอ่ะ เมื่อปะทะไประดับหนึ่งเนี่ยเราจะได้รับการสนับสนุนจากทางฝ่ายตะวันตก ทางสหรัฐ แต่ณตอนนี้ ก็รัฐมนตรีกลาโหมเราเนี่ยยังถูกระงับวีซ่าอยู่เลยที่จะไปอเมริกา เรื่องกรณีอุยกูร์
แล้วยังไงดีอะคะ
แล้วมันจะแสวงความร่วมมือยังไงอ่ะรัฐมนตรีต่างประเทศก็มีปัญหารัฐมนตรียุติธรรมก็มีปัญหารัฐมนตรีกลาโหมก็มีปัญหาแล้วจะไปยังไง
เหนื่อยเนอะเหนื่อยท้อ เหนื่อยท้อจริงๆ
ดังนั้นมันก็ถึงบอกว่าถามที่นุบอกแล้วมันมีเหตุผลไหมอ้าวเหตุผลมันกลายเป็นว่ามันก็ต้องเปลี่ยน ผู้รับผิดชอบ ไม่งั้นมันเกิดข้อจำกัดทางนโยบาย ดังนั้นการประสานความร่วมมือทางนโยบายมีปัญหาให้ผู้ปฏิบัติก็แย่สิมันไม่มีกองหนุนมาช่วยอ่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องมาจบที่ว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนรัฐบาล
ครับ
นั่นเป็นทางออกที่ดีที่สุดบ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา 2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ